Superjig 80 ครับ ไม่ถึงผมตีลงแล้วผมปั่นเลย
ทำไมทำอย่างนั้น
ตึงครับตึงครับ ตีแล้วก่อครับเก่งข้อรอได้เลยครับใช้ได้เสมอครับ superjig ทุกรุ่นทุกไซส์ทุกเบอร์ครับ ตัวนี้เป็น superjig 80 กรัมนะครับสีเรืองแสงอีกข้างเป็นโครเมียมนะครับใส่3ทางที่หัวนะครับ เกี่ยวเหยื่อที่ตูดนะครับ ลาแคสจะได้เมามือนะครับนะ
ครับในรูปตัวไหนครับ เชโด ไหนกล้องไหนรถนี่ครับ ไปกันละ
เป็น10เลย
ปลาผิวน้ำนี่มันใหญ่กว่าปลา พื้นเยอะเลยวะ ตึงๆทั้งนั้น ตัวที่7ครับต้องขึ้นครับ เมื่อกี้ยกหลุดมานะครับตัวที่7ตัวนี้ต้องขึ้นครับ มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับหมุนมาเลย เต็มปากครับตัวนี้ ฮึช หูหลุดพอดีเลย ตัวที่7ครับนี่ครับ เหยื่อ superjig สีเหลืองแสงนะครับ80 กรัมนะครับกับกระมงไซส์สวยๆเลยนี่ครับ